คุณเคยเป็นไหมครับ เดินเข้าไปในงานปาร์ตี้หรืองานรวมญาติ แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นมนุษย์ล่องหน ยืนถือแก้วน้ำแก้เขิน พยายามจะชวนคนข้างๆคุย แต่ในหัวมันว่างเปล่า คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร นอกจากคำว่า วันนี้รถติดนะ หรืออาหารอร่อยไหม แล้วพอบทสนทนามัน dead air ความรู้สึกอยากจะมุดดินกลับบ้านมันก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันที ในยุค 2025 นี้ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดแค่กับคน introvert นะครับ แต่มันคือโรคระบาดทางสังคม เพราะพวกเราชินกับการพิมพ์คุยกับแชทบอท ชินกับการไถหน้าจอ จนเราลืมศิลปะของการสบตา และเชื่อมต่อกับมนุษย์ที่มีลมหายใจไปแล้ว หลายคนเข้าใจผิดว่า คนที่มีเสน่ห์คือคนที่พูดเก่ง พูดตลก หรือมีความรู้รอบตัวแน่นปึกเหมือนวิกิพีเดีย แต่ความจริงทางจิตวิทยามันกลับตาลปัตรครับ คนที่มีเสน่ห์ที่สุดไม่ใช่คนที่พูดเยอะที่สุดนะครับ แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองน่าสนใจที่สุดต่างหาก วันนี้ผมมีเทคนิคทางจิตวิทยา 3 ข้อ ที่จะช่วยให้คุณชนะใจคู่สนทนาได้ภายใน 3 นาทีแรก โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องพูดเรื่องตัวเองเลยแม้แต่คำเดียว และเหมาะมากสำหรับคนพูดไม่เก่งครับ เทคนิคที่ 1 The 3 Second Invite บัตรเชิญทางสายตา ก่อนที่คุณจะเอ่ยปากพูดอะไร สัญชาตญาณมนุษย์ตัดสินคุณไปแล้วครับว่า คนนี้น่าคุยด้วยไหม สิ่งที่คนพลาดเยอะที่สุดคือ การทำหน้าเครียดหรือหน้ายุ่งเวลาประหม่า วิธีแก้คือให้ใช้เทคนิค eyebrow flash ครับ คือจังหวะที่สบตาคนปุ๊บ ให้ยักคิ้วขึ้นนิดหนึ่ง พร้อมรอยยิ้มบางๆ แค่เสี้ยววินาที ภาษากายนี้เป็นภาษาสากลที่สมองส่วนดึกดำบรรพ์ของมนุษย์ แปลความหมายว่า ฉันเป็นมิตรนะ ฉันปลอดภัยนะ แค่คุณเปิดประตูด้วยภาษากายที่เป็นบวก อีกฝ่ายจะลดกำแพงลงทันทีโดยอัตโนมัติครับ เทคนิคที่ 2 ข้าม small talk ที่น่าเบื่อทิ้งไปซะ คำถามที่ฆ่าบทสนทนาได้เร็วที่สุดคือ เป็นไงบ้าง สบายดีไหม เพราะคำตอบมันล็อกไว้แล้วว่า ก็ดีครับ แล้วก็จบ ถ้าอยากชนะใจให้ถามคำถามที่เปิดโอกาสให้เขาได้เล่าความภูมิใจ หรือเล่าความชอบของเขาครับ เช่น ช่วงนี้มีโปรเจกต์อะไรสนุกๆทำอยู่บ้างไหมครับ หรือถ้าอยู่ในงานเลี้ยง ลองถามว่าคุณรู้จักกับเจ้าของงานได้ยังไงครับ คำถามพวกนี้เหมือนการยื่นไมโครโฟนให้เขาครับ มนุษย์ทุกคนชอบเล่าเรื่องตัวเองอยู่แล้ว พอเขาได้เล่าสิ่งที่เขาอิน เขาจะรู้สึกดีกับตัวเอง และสมองเขาจะเชื่อมโยงความรู้สึกดีนั้นมาที่ตัวคุณด้วย ทั้งที่คุณยืนฟังเฉยๆ เทคนิคที่ 3 เป็นนักฟังที่มีแสงไฟ Active Listening with Spotlight คนพูดไม่เก่งมักจะกลัวว่า ถ้าเขาพูดจบแล้วฉันจะพูดอะไรต่อดี ไม่ต้องคิดเยอะครับ ให้ใช้เทคนิคทวนคำกุญแจ หรือถามเจาะลึกในสิ่งที่เขาเพิ่งพูดไป เช่น ถ้าเขาบอกว่าเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวญี่ปุ่น เหนื่อยมากเลย อย่าเพิ่งรีบเล่าเรื่องที่คุณไปญี่ปุ่นมานะครับ ให้ถามกลับไปที่เขาว่า โห ไปโซนไหนมาครับเนี่ย ถึงได้เหนื่อยขนาดนั้น ให้สปอตไลท์ส่องไปที่เขาตลอดเวลาครับ จำไว้ว่า คนไม่ได้ต้องการคนเก่งมาสอน แต่ต้องการคนเข้าใจมารับฟัง แค่คุณพยักหน้า สบตา และแสดงความสนใจอย่างจริงใจ ในสายตาเขา คุณจะกลายเป็นนักคุยที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกทันที โดยที่คุณแทบจะไม่ได้เล่าเรื่องตัวเองเลยแม้แต่คำเดียว เห็นไหมครับว่า การชนะใจคนไม่ใช่การพยายามทำตัวให้น่าสนใจ หรือ interesting แต่คือการทำตัวให้สนใจ หรือ interested ในตัวคนอื่นครับ ครั้งหน้าถ้าต้องไปเจอคนแปลกหน้า ลองเอาเทคนิคยิ้ม ถามแล้วฟังนี้ไปใช้ดูครับ แล้วคุณจะแปลกใจว่าทำไมจู่ๆคนถึงอยากแลกไลน์หรืออยากนัดเจอคุณอีก ทั้งที่คุณคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่งเลยสักนิดครับ ถ้าใครลองเอาไปใช้แล้วได้ผลยังไง หรือมีประโยคเปิดบทสนทนาเด็ดๆ แวะมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ